มีคนเขาบอกผมว่ารวดเร็วแต่ไร้ลีลา
โอ้ อย่างนั้นแสดงว่าไม่รู้จริง ถ้ารู้จริงจะรู้ว่าคุณฮาร์ทนี่แบบว่าแม้กระทั่งรวดเร็ว5 นาทีลีลาเพียบ
โอ้โห
ไก่จะต้องขยัน ตื่นก่อนพระอาทิตย์
ค่ะ
คุณหมอต้อยไม่ไก่ตอนเช้าเอ๊ะฉะนั้นไก่ที่ขันไม่เก่งเหมือนคุณอาร์ตเนี่ยไม่ได้ละ
รู้ได้ไงผมไม่ขันเอ้ยขันไม่เก่ง
พึงเคล้าเบาๆ
อ๋อ
จะจุดไฟอารมณ์แห่งความรักที่อบอุ่นให้ผู้หญิงและชายที่เกิดราศีเมษเพราะเป็นจุดที่
โอ้ โอ้
change เกียร์ได้เร็วมากไม่ต้องกระชากนะครับ
นี่
automatic
อ๋อ
automatic นะคุณนะครับ
ครับครับ ของผมนี่ก้นนี่เราตบก้นแล้วหมายถึงเปลี่ยนท่าฮะครับ
แสดงรู้กันใช่ไหมครับรู้กันมีความต้องการด้านเซ็กสูง
โอ้โห
เรตติ้งกระฉูด
อย่างนั้นเลยนะฮะ
นะฮะ มีความวอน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 และ
โอ้โห
wanted
โอ
ฉะนั้นอะไรก็ตามแต่ถ้าคุณมีแฟนราศีพิจิก
้
ค่ะ
อย่าลืมการดูแลเอาใจใส่ผู้หญิงที่ไม่มีอกเลยหรือหน้ากระดานเรียงหนึ่งไม่ควรจะแต่งงานกับคนราศีพิจิกเพราะเขาจะเกลียดมาก
อ๋อ อ๋ออย่างนั้นแหละฮะ
นั้นไปทำอกเสีย ฉะนั้นถ้าคุณอาร์ตเกิดราศีกันผมก็ต้องพลิกคุณอาร์ตนอนลง
คว่ำ
อ๋อ
แล้วผมก็จัดการไซส์ขึ้นมาตรงนี้
โอ้โห
คนที่บ้านคุณอาร์ตดีใจมากเลยนะฮะคุณอาร์ตจะได้ทำงานช้าหน่อยในเรื่องของเซ็กมันเป็นองค์ประกอบ
ขนลุกสู้เลย ครับ
ที่จะไปด้วยกันได้
นี่
ถ้ายิ่งเข้าใจกันมากเซ็กยิ่งไม่มีเวลาสะดุด
โอ้ไอ้อย่างนี้มีคล่อมบ้างไหมครับ
มีนะฮะถ้ารู้รักรู้ราศีรู้เซ็กรู้ลีลาก็สามารถจะทำให้ความรักนั้นอยู่กันได้
อ๋อ
ไปอย่างนิรันดร์ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็คุณหมอต้อครับ
ค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ชูรักชูรสครับคุณหมอ
ครับที่
วันนี้ผมนี่ตื่นเต้น
จริงก็บอกตั้งนานแล้วว่าให้เขาเชิญ
อ๋อครับ
เพราะว่าเขาเลือกพิธีกรได้ดีมาก และปีหน้านี่นะครับคุณหมอต้อต้องยืนเคียงข้างคุณอาร์ตตลอด
เห
ครับ
เพราะถ้าเรื่องความรักเรื่องเซ็กเรื่องอารมณ์
รอคะ
feeling ประเภทนี้
เขามาแรง
คุณอาร์ตเขารู้ชื่อเขาก็บอกอ่ะ
อ่า
ชื่อเขาก็บอกแล้ว feeling มาจากหัวใจ
เขามาแรงหลายปีแล้วนึกว่าเขาจะตกยังไม่ตกอีกเหรอคะอ๋อยังติดชาร์จอยู่เรื่อง
เขายังติดชาร์ตนะครับติดชาร์ ตตลอด
มีคนเขาบอกผมว่ารวดเร็วแต่ไร้ลีลา
โอ้ อย่างนั้นแสดงว่าไม่รู้จริง ถ้ารู้จริงจะรู้ว่าคุณฮาร์ทนี่แบบว่าแม้กระทั่งรวดเร็ว5 นาทีลีลาเพียบ
โอ้โห
แหมพูดเราก็รู้จริง
เอาเป็นว่านะครับวันนี้ก็ดีใจที่เราได้มานะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ขอชื่นชมนะครับในสถาบัน
ค่ะ
ขอบคุณ
ครอบครัวที่เราเจอกันอยู่ทุกวันนี้ก็คือว่ามักจะมีการหย่าร้างนะครับและมักจะมีปัญหา
อืม ค่ะ
ครอบครัวและสิ่งสำคัญที่สุดที่อยากจะพูดกับคุณผู้ชมด้วยนะครับในช่วงที่เราจะต้องทิ้งทวนกับปีเก่าแล้ว
อืม
ค่ะ
ครับ
อยากให้ทิ้งความเศร้าความโศกความเก็บกดในเรื่องของชีวิตคู่ฉะนั้นในปีทองปีหน้าเนี่ย 2548 แล้วนี่นะครับ
ครับ
เรามากระซิบกันว่าปีนี้นะครับดวงชะตาของคนที่รักเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแต่งงานการใช้ชีวิตคู่แน่นอนครับ คนสองคนมาจากคนละฟ้าหรือว่ามาจากสิ่งแวดล้อม
ต่างที่ต่าง background นะ
ค่ะ
มาแล้วก็มาอยู่ด้วยกันเนี่ยคุณอาร์ต
ครับ
แน่นอนครับมันจะต้องมีรายละเอียดเยอะ
ครับทั้งเรื่องรักและเรื่องเซ็กส์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยปีไก่ที่กำลังจะมานี่ จะ แตกต่างจากปีที่ผ่านมายังไงบ้างครับคุณหมอครับ
ก็อยากจะบอกคุณผู้ชมทั่วไปให้ทราบนะครับว่าที่ชมรายการนี้ก็คือที่จริงแล้วเวลาเราดูดวงโหราศาสตร์เนี่ย
ครับ
เราก็จะดูจากลักษณะของราศีนะครับว่าราศีมังกรถึงราศีธนูเป็นอย่างไรนะครับปีชวดถึงปีกุลเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็คนที่เกิดในวันแต่ละวันเนี่ยนะครับวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับอิทธิพลมันส่งผลภาพรวมๆอย่างไรบ้างในปีวอกที่ผ่านมานี้ในเรื่องของความรักก็ค่อนข้างจะบอกเรียกว่า
อืม อืม ครับ
รักแบบอินเทอร์เน็ต ไมโครเวฟ
อืม
ไมโครเวฟรู้ใช่ไหมครับ
ไม่ทราบอินเทอร์เน็ต
ยัดปั๊บร้อน 5 นาทีออกมาปุ๊บเลยนะครับคือรักประเภทที่แบบยัดเข้าไปเลย
อ๋อ แบบนี้ ถ้าเสียบปลั๊กของหมอหยองนี่โอ้โห
สมัยนี้วัยรุ่นต้องไปยัดไปปั๊บแล้วคุณหมอจริงๆนะฮะ
ใช้ได้ อย่างนั้นเลยอ๋อ
ค่ะใช่
เอาร้อนปุ๊บกิน
กิน
เลยเขาเรียกว่ารักประเภท
อ๋อ ไมโครเวฟ
รักง่ายนายเร็วแต่ในปีไก่เขาบอกว่าเรื่องของความรักของคนเนี่ยมีการแต่งงานกันมากเป็นพิเศษให้จับตามองจะเป็นปีที่เขาบอกว่าการแต่งงานจะเกิดขึ้นเยอะตั้งแต่ต้นปีจนกระทั่งปลายปี
ครับ
บางคู่ก็เป็นการแต่งงานที่เราไม่คาดฝันอย่างเช่นมีการแต่งงานที่แบบพลิกล็อกไม่น่าเชื่อคนนี้จะคู่กับคนนี้อยู่ๆขึ้นมามองตาปั๊บเหมือนประกัด
อ๋อ
พบกัน2 วันหรือ2 เดือนก็พบรักกันได้นะครับ
ครับ
ค่ะ
บางคนคบกันมา10 ปีก็แยกทางกันได้ฉะนั้นในปีละกาปีนี้เป็นปีแห่งความรักที่อบอุ่นเป็นปีเหมาะในการแต่งงานนะครับยกเว้นคนที่เกิดใน4 ปี
ค่ะ
อืม
คนที่เกิดใน4 ปีนะครับคือ1คนที่เกิดในปีชวด
ครับ
คนที่เกิดในปีชวดเขาบอกว่าปีนี้จะเป็นอริกับปีละกาถ้าไม่จำเป็นแล้วคนที่เกิดปีชวดก็ไม่ควรจะแต่งงาน
กับคนปีละกา
ไม่ใช่ครับไม่
ไม่ควรแต่งงาน
หมายถึงปี
ควรแต่งงาน
เลย
นี้ทั้งปี
ในปี 2548 2 ปีเถาะ
อ๋อปีละกา
นะครับคนปีเถาะเขาบอกมีดวงของการไว้ทุกข์มีดวงของการสูญเสียมาก
อืม
และอะไรต่างๆที่เป็นมงคลในปีนี้ไม่ว่าของการแต่งงานเนี่ยไม่มีการแต่งงานเกิดขึ้นอย่างอบอุ่นหรือมีการแต่งงานก็มีการหย่าร้าง
อ๋อคือทางปีเถาะ
นะ แล้วก็ปีมะเมียมานะครับปีมะเมียปีมาเนี่ยชงอีกแล้วนะครับเป็นปีที่ต้องระมัดระวังว่าปีนี้มีงานมงคลหรืองานแต่งงานไม่ดีปีสุดท้ายที่ต้องระวังก็คือคนที่เกิดในปีนะครับในปีละกาเหมือนกัน
อ๋อละกากับละกา
คือละกาเนี่ยปีนี้ละการอบ24กับละการอบ4รอบคือ48เนี่ย
48
มันจะชงกับดวงฉะนั้น ต้องระมัดระวังในเรื่องของงานมงคลงานแต่งงานนะครับในปีละกานั้นดูไก่สิครับไก่จะต้องขยัน
อ๋อ อ่า
ตื่นก่อนพระอาทิตย์
ค่ะ
คุณหมอต้อยไม่ไก่ตอนเช้าเอ๊ะฉะนั้นไก่ที่ขันไม่เก่งเหมือนคุณอาร์ตเนี่ยไม่ได้ละ
รู้ได้ไงผมไม่ขันเอ้ยขันไม่เก่ง
คุณขันแต่คุณอาจจะขันไม่เก่ง คุณเป็นคนตลกหัวเราะได้ขันทุกอย่างหมดเลยใช่ไหมฮะแต่คุณอาจจะเป็นหัวเราะได้ไม่ต่อเนื่องนะแต่เหมือนหมอต้อนนี่ท่านเป็นคนแบบต้องเก็บอาการหน่อยแต่ข้างในลึกๆก็คือหัวเราะมีความสุขแต่เป็นปีนี้เป็นปีไก่ที่สวยนะครับเพราะว่าเป็นปีไก่ที่พร้อมแล้วที่จะลงสนามลุย
อ๋อ
นะครับ
นี่ลูกสองแล้วครับ
เนี่ยสนามปีนี้เอาอีกไหมฮะ
ปิดโรงงานแล้วครับ
ตรงไหน
เอางี้คุณหมอหยองผมถามนิดนึงถ้าสมมติคนสองคนมั่นใจว่ารักกัน
ครับ
นะฮะแต่จะ
ทำไงจะมั่นใจคะมัน
ว่าเซ็กนี่เข้ากันได้ต้องดูหลักราศีได้ไหมหมอ
คือราศีนี่มันจะบอกถึงลักษณะบ่งนิสัย
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นในเรื่องของความรักในเรื่องของเซ็กมันเป็นองค์ประกอบ
ครับ
ที่จะไปด้วยกันได้
ค่ะ
นี่
ถ้ายิ่งเข้าใจกันมากเซ็กยิ่งไม่มีเวลาสะดุด
โอ้แล้วอย่างนี้มีคล่อมบ้างไหมครับ
มีนะฮะเพราะบางครั้งจังหวะของภาษาอย่างสำเนียงผมเป็นคนใต้เนี่ย
ครับ
จะพูดเร็วอาจจะมีคล่อมบ้างแต่
ค่ะ
อ๋อ
ก็ให้อภัยกันเพราะอาจจะมีคล่อมแบบมีเทคนิค
โอ้ นี่คล่อมแบบมีเทคนิคโอ้โห
ฉะนั้นความรักกับราศีก็คือเทคนิคในการครองรักครองเรือน
นี่
ถ้ารู้รักรู้ราศีรู้เซ็กรู้ลีลาก็สามารถจะทำให้ความรักนั้นอยู่กันได้
โอ
ไปอ้ย่างนิรันดร์
เริ่มจากราศีแรก
ราศีมังกร ราศีมังกรมีจุดสัมผัสพิเศษในเรื่องความรักที่ต้องระมัดระวังก็คือนะครับก็คือว่าถ้าต้องการให้มีความรู้สึกว่าลงตัวในเรื่องเซ็ก
อ่า
หนึ่งควรจะลดลมหายใจที่ต้นคอ
ค่ะ
ก็คือไม่ควรจะไปถึง
หายใจรถ
กอดเลย
อ๋อ
นัดเลยก็ควรจะมีการเข้าเคลียร์กันโดยลักษณะเข้าไปที่ซอกคอเพราะตรงซอกคอนี้เป็นส่วนของจุดสัมผัสที่อ่อนไหวที่สุด
เออ โอ้
ต่อไปเดี๋ยวคุณอาร์ตเริ่มกับผมเลยนะครับว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้วันที่31เราจะไปเช็คว่าคุณเกิดราศีอะไร
เข้าทางคุณหมอเลยนะ
นะครับเราจะได้เช็คถูก
กระเป๋า
อ่า
ทีนี้นอกจากนั้นแล้วก็บอกว่าอย่าใจร้อนถ้าคุณมีคนรักราศีมังกรไม่ว่าถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณต้องทำตัวเป็นเหมือนลูกแมว
ซอกคอ
อืม
ช้าๆช้าๆแล้วเขาจะลุ้น
มอ ครับ
แต่ถ้าคุณกระโดดทันทีปั๊บเขาจะหมดลุ้นหมดสนุกอารมณ์สะดุดและหยุดกลางคัน
อ่า อ๋อ อ๋อ นี่
เราไปราศีกุมนะครับ จุดสัมผัสของอารมณ์รัก
เออ
นะครับตามราศี
อ่า
นะคุณอาร์ตก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าจุดสัมผัสของราศีกุมไม่หญิงหรือสาวนี่ก็ว่าอยู่ที่ไหนคุณอาร์ตไปดูนะครับราศีกุมนี่เป็นธาตุลม
อ่า
ธาตุลมเนี่ยเขาบอกว่าขาอ่อนครับ
อ๋อ
ขาอ่อน
ต้องกุมขาอ่อน
แรกๆก็คือพยายามที่จะจับนะครับอาจจะมีการนวดนะฮะอโรมาเทอราปี
อ๋อ
อารมาทิลิปิหรือว่าอาจจะนวดสปา เบาๆตรงขาอ่อนนะขาอ่อนเพราะบริเวณขาอ่อนจะไวมาก
เออ ครับ
ไวตามราศีเป็นจุดเขาเรียกว่าจุดสัมผัสพิเศษ
อื ม
อันนี้ไม่แย่ไม่ว่าหญิงชายถ้า
อ๋อ
ไม่แยก
เป็นราศีกุม
เป็นราศีกุมเป็นเขาเรียกบริเวณหน้าขาอ่อนตรงนี้นะฮะแล้วก็แผ่นหลัง
ใช้ได้เลย
อ๋อ
สมมุติว่าเรามีแฟนนะครับเราอาจจะเป็นผู้หญิงเรา
ครับ
ค่ะ
อาจจะค่อยๆลูบแผ่นหลังของผู้ชายนะครับไม่ว่าเป็นลักษณะของการที่ช่วยอาบน้ำให้
อืม อ่า
หรือว่าแม้ว่าลักษณะช่วยนวดให้เหนื่อยไหมจ๊ะ ก็นวดคือแผ่นหลังเนี่ยพอคึงแผ่นหลังปั๊บมันก็จุดเลยเขาจะรู้ทันทีว่าเราต้องการอะไร
อ๋อ อ๋อ
ไปสู่ราศีที่3คุณหมอราศีมีน จุดสัมผัสของเซ็กอันนี้สำคัญนะฮะ
อ้าว นี่แหละครับ
คนที่มีครอบครัวแล้ววันนี้ก็ทบทวนก่อนจะทิ้งทวนกันในวันพรุ่งนี้31 นะครับแล้วเก็บทวนอีกนะครับเพราะว่าลักษณะของผู้หญิงหรือชายเนี่ยราศีนี้เนี่ยไม่ชอบของการที่มีความรักหรือมีเซ็กโดยลักษณะเข้าไปสู่จุดของไคลแม็กซ์เซ็ก
ทิ้งทวน เดี๋ยวมารำทวนกันก่อนนะ ฮะ
ทันที
เหรออ๋อ
ชอบการสวมกอดจำไว้นะครับ
นี่
คนที่เกิดราศีมีนนั้นบริเวณที่ดีที่สุดในการเร่งเร้าอารมณ์เซ็กคือติ่งหู
อืม
นะครับก็ล้างหูให้ดีๆด้วยนะฮะก่อนจะนอนนะครับติ่งหูแล้วก็หอมที่ท้ายทอย
อ่าติ่งหูท้ายทอย
ท้ายทอยนะจ๊ะ ท้ายทอยหอมนะครับไม่ใช่ไปกัดบางคนแบบแหมสั่งให้หอมกัด แล้ว ต้องหอมนะจุมพิษเบาๆคุณ
อ่า
ค่ะ
หมอเนาะ
ค่ะ
จุมพิษเบาๆเป็นจุดอ่อนไหวที่สุดที่กดรีโมทเซ็กได้เร็ว
อ่า โอ
นะครั้บเอาไปราศีนี้ราศีนี้สำคัญนะ
เมษ
ราศีเมษ ราศีเมษนี้มีจุดสัมผัสพิเศษบอกใต้วงแขน
ใต้วงแขน
ได้
ใต้วงแขนไม่จักรแลนะ
ได้ ไม่ใช่จักรแลค่ะ
นี่นะ
คือวงแขน
นั่นสิค่ะ
ไม่แปลกเลยถ้าผู้หญิงที่เกิดราศี เมษนะครับชอบให้ใครก็ตามที่จะมานอนอยู่ใต้วงแขน
อ๋อ
และไม่แปลกเลยที่ผู้ชายที่เกิดราศีเมษชอบนอนอย่างนี้นะครับเพื่อต้องการให้ใครสักคนหนึ่งมานอน
มาอยู่ใต้วงแขน
ใต้วงแขนลองทดสอบได้เลยนะครับคืนนี้คิดว่าคุณอาร์ตกลับไปทดสอบนะครับ
อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวต้องผมต้องไปเลือกราศีก่อนนะหมอ
นะเรื่องราศีก่อนใต้วงแขนและอีกจุดหนึ่งนะครับอันนี้อาจจะพูดแล้วแหมคุณผู้ชมบอกว่าแหมพูดแรงไม่ใช่นะก้น
บุ่มบามยุ่ง ฮะ
บริเวณไอ้เขาเรียกอะไรนะฮะไอ้
ก้น
ก้นแหละ
สะโพกก้น
จากสะโพกมาถึงตรงก้นนี่นะฮะคือตรงจุดสัมผัสไม่ว่าหญิงหรือชายก็ตามแต่เขาเรียกว่าลูบหรือบีบคลึงเคล้าเบาๆ
อ๋อ
จะจุดไฟอารมณ์แห่งความรักที่อบอุ่นให้ผู้หญิงและชายที่เกิดราศีเมษ
โอ้ โอ้ อ๋อ
เพราะเป็นจุดที่เชนเกียร์ได้เร็วมากไม่ต้องกระชากนะครับ
นี่ อ่า
automatic
อ๋อครับครับ
automatic นะคุณ นะครับ
ของผมนี่ก้นนี่เราตบก้นแล้วหมายถึงเปลี่ยนท่าฮะครับ
แสดงรู้กันใช่ไหมครับรู้กันทีนี้ราศีพฤษภ
ส่งซิกส่งซิกอ่ะ
จุดสัมผัสพิเศษของราศีพฤษภรู้สึกคุณหมอต้อจะสนใจเป็นพิเศษนะครับไม่ทราบว่าคนที่บ้านราศีเขาบอกจุดสัมผัสที่บริเวณท้องน้อย
โอ้
ท้องน้อยนะครับท้องน้อย
ของคุณฮาร์ทจะยังหาเจอไหมคะเนี่ย
ของคุณอาร์ตหาท้องเจอไหมเนี่ย
โอ้
นะฮะเขาบอกว่าให้คุณใช้จุดสัมผัสพิเศษเป็นการหอมและเพิ่มความรุนแรงด้วยการจูบและสัมผัสเป็นจังหวะ
ค่ะ
อุ้ย
นะครับที่บริเวณท้องน้อยนะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเท้าฝ่าเท้าล้างเท้าก่อนนะฮะ
จักรเดียมเนี่ย อืม
ฝ่าเท้า
โอ้
หอมหรือให้คุณค่าที่ยิ่งใหญ่จะทำให้รู้สึกว่าคนราศีพฤษภเนี่ยนะครับจะระทวยใจยกหัวใจให้กับคุณ
อย่างนั้นเลย
ถ้าคุณมีปัญหาอะไรกับราศีพฤษภคืนนี้จะเคลียร์กันคุณเริ่มทำตัวดีๆนะครับ ล่อหัวกระทิงขึ้นเตียงก่อนหลังจากนั้นคุณก็หอมขาและก็ท้องน้อย
โอ้โห
โอ้โห
สลบ
เสร็จเลย
เสร็จเซ็นมรดกให้คุณหมด
โอ้โห
นะครับต่อไปครับราศีนี้เป็นราศีที่น่าห่วงมากที่สุด
มิถุ ทำไมครับ
ของปีนี้เหรอคะ
เนื่องจากราศีนี้เป็นราศีเจ้าชู้ราศีเมถุน
ค่ะ
บางทีศัพท์แสลงเขาเรียกว่าเสพเมถุน
อ๋อ
เช่นพระ
เจมินาย
นะครับเป็นราศีที่ต้องระมัดระวังในเรื่องของนะครับความเบื่ออย่างรุนแรงเรื่องความรัก
อืม
อืม
และเป็นราศีที่ชอบเปลี่ยนเทคโนโลยี ฉะนั้นเป็นราศีที่ทันยุค ทันเหตุการณ์
อืม
เป็นราศีที่ใครเป็นแฟนต้องรู้ทันทีว่าเมื่ออยู่กับเขาต้องพร้อมที่จะออกศึกจุดสัมผัสพิเศษที่ของคุณราศีเมถุนก็คือเขาบอกว่าให้คุณใช้เวลาของการที่ หอมที่หน้าผากหรือจูบที่หน้าผากเป็นการจุดที่เขาถือว่าทำให้เขาเนี่ยสยบความรู้สึกเบื่อง่าย
อืม
เพราะมันเป็นศูนย์รวมของพลังทั้งหมดเขาอยู่ที่ตรงนี้นะครับแล้วก็บอกว่าหลังจากนั้นหลังจากหน้าผากเสร็จแล้วเนี่ยให้กอดเขาและใช้วิธีหอมที่ดวงตาไม่ใช่ขี้ตานะฮะ
อืม <laughs> หอมที่ดวงตา
คุณหอมเป็นไหม
หอมที่
ตอนเขา
ที่ดวงตา
ดวงตา
หลับตาใช่ไหม
ฉะนั้นถ้าคุณมีสามีคนราศีเมถุน
อย่าไปผูกมัดอย่าไป
ปิดตาข้างหนึ่งเปิดตาข้างหนึ่งเขาจะรักคุณนิรันดร
อย่าปิดกั้นเขา
ถ้าคุณไปปิดกั้นเขามากเขาจะทลายกับคุณแล้วก็จะมีปัญหาไปราศีแคนเซอร์
อ๋อ
ปู
กรกฎ
เป็นราศีธาตุน้ำนะครับเขาบอกว่าเนินอกทั้งหญิงและชายราศีกรกฎจุดที่คุณกดรีโมทได้คือบริเวณเนินอกการหอมการจูบการสัมผัสการลูบไล้บริเวณเนินอกทั้งหญิงและชายจะทำให้เกิดความรู้สึกที่อบอุ่นมากขึ้น
อืม อืม
ที่สองหัวไหล่ นะครับหัวไหล่เนี่ยจะทำให้
ก็ต่อกันพอดีใช่ไหมคะเนินอกขึ้นไป
นะครับ เนินอกแล้วก็สมมติคุณหอมคุณก็ไปหัวไหล่หรือคุณจะหัวไหล่มาเนินอกก็ได้
อ่า
จะสูงไปต่ำต่ำไปสูงก็ตามแต่รับรองว่าวันนั้น เหนื่อย
<laughs> เหนื่อยเลยเหรอเหนื่อยเลยนะ
เหนื่อยฮะ เหนื่อยนะครับ
เพลียเลยนะฮะอ้าว
สิงห์นะฮะคุณหมอต้อ
สิงห์
บริเวณหอมเบาๆที่ติ่งหูหนึ่งนะ
ค่ะ
จากติ่งหูไล่ไปเลยที่ซอกคอ
อืม
นะครับแล้วก็ไปที่ฝ่ามือ
อืม
นะครับคุณอาร์ตลองทำได้นะครับ จูบหอมเบาๆ
คุณหมอราศีอะไร
หอมก็ได้จูบก็ได้นะครับอันนี้เป็นเทคนิคที่ไม่เคยบอกที่อื่นแต่เชื่อว่านำไปทำและแนะนำหลายคู่แล้วสำเร็จ
ค่ะ
อืม
ราศีสิงห์ปีนี้น่าห่วงฉะนั้นอยากจะเตือนพิเศษว่าในปี 2548 ราศีสิงห์นั้นใครก็ตามที่ครองรักครองเรือนมามากกว่า7 ปีไปแล้วปีนี้ ให้ทบทวนความรักใหม่ ให้ไปหาเวลาปรับความเข้าใจ อย่าหมักหมมกันมาก คุณอาเข้าใจใช่ไหมฮะบางอย่างเนี่ยหลายๆเรื่องไปเคลียร์กันเสียเพื่อทบทวนใหม่เอาสิ่งดีๆมาคิด
ครับ
เพื่อจะเริ่มต้นใหม่ราศีกัน คนที่เกิดราศีกันนั้นเป็นสัญลักษณ์ของธาตุดิน จึงเป็นคนที่ชอบในลักษณะของการที่ให้เกียรติซึ่งกันและกัน
ครับ
ถ้าจะมีความรู้สึกรักหรือมีความรู้สึกที่ดีเขาต้องการความอบอุ่น บริเวณที่ดีที่สุดก็บอกว่าให้เริ่มต้นตั้งแต่นะครับบีบเบาๆบีบนะครับบีบมือเบาๆให้ความรู้สึกที่ต่างคนต่างก็รู้สึกที่ดี
ค่ะ
บีบมือ
นั่นคือสัญลักษณ์แล้วถ้าวันไหนแฟนคุณบีบมือคุณปุ๊บนะครับรู้ได้เลยว่า
ครับ
I want
อืม
I need
I want some
I need some
อ่า
แล้วก็จุดอ่อนไหวที่สุดคือขาอ่อน
อ๋อ
ขาอ่อนไม่ใช่ตรงหน้าขานะฮะ
ไม่โคนขา
ค่ะ
ขาอ่อนนี่ก็จะต้องไปด้านนี้
ไอ้ไม่ อ๋
อ๋
ถูกไหมฮะ
อ
อ
ทั้งหญิงและชายนะฮะเป็นจุดอ่อนไหวมากฉะนั้นถ้าคุณอาร์ตเกิดราศีกันผมก็ต้องพลิกคุณอาร์ตนอน
ด้านหลัง
คว่ำ
ลง
อ๋อ
แล้วผมก็จัดการไซส์ขึ้นมาตรงนี้
โอ้โห
คนที่บ้านคุณอาร์ตดีใจมากเลยนะฮะคุณอาร์ตจะได้ทำงานช้าหน่อยฉะนั้นเรามาพูดกันถึงเรื่องราศีตุลมั่ง
คนลุกสู้เลย
คนที่เกิดราศีตุลนั้นเป็นธาตุลมชายให้ใช้การจูบและไซส์ที่แผ่นหลังให้มากๆและบริเวณหัวนมผู้ชายมีไหมฮะ ผู้ชายก็มีหัวนมนะ
มีครับ
มีหัวนมผู้ชายนะฮะ
มีขนด้วยครับ
คุณอาร์ตมีไหมไม่มี มี
ไม่มีครับ
ผู้หญิงไม่เหมือนกันนะฮะผู้หญิงต้นคอแล้วสัมผัสเบาๆด้วยการใช้ลมหายใจนะครับบริเวณอก
อืม
สัมผัสเบานะคุณไม่ใช่บีบจนซาลาเปาแบนอะไรอย่างเงี้ยคุณนะครับสัมผัสเบาๆคึงเขาเบาๆเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่จะเรียกอารมณ์รักที่รู้สึกว่าไม่บังคับ
อืม
ต่อไปราศีนี้สำคัญ
ราศีพิจิก
แมงป่องพิษเยอะร้ายแรง
พิจิก
นะพิจิกนะครับมันบอกอยู่แล้วว่าจิก <laughs> พิด้วยพลิกออกมาจิก <laughs> นะครับราศีพิจิก16พฤศจิกายนถึง15ธันวาคมเป็นราศีแมงป่องลีลาเยอะ
ครับ โอ้โห
แรงแม้อายุเยอะเทคนิคมาก
นี่
เป็นคนที่มีเจ้าอารมณ์คารมหวานใครก็ตามที่เกลียดราศีนี้เมื่อได้ฟังเขาพูดสักนิดหนึ่งคุณจะแพ้ละทวยทันที เป็นคนที่มีความรู้สึกว่ามีความต้องการด้านเซ็กส์สูง
โอ้โห
เรตติ้งกระฉูด
อย่างนั้นเลยนะฮะ
นะฮะ มีความ want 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 และ
โอ้โห
wanted
โอ
ฉะนั้นอะไรก็ตามแต่ถ้าคุณมีแฟนราศีพิจิก
้
ค่ะ
อย่าลืมการดูแลเอาใจใส่ อย่าลืมการที่จะมีเรื่องละเอียดอ่อน
โอ้
เพราะราศีพิจิกนี้เป็นคนละเอียดอ่อน
ครับ
และเป็นคนที่ชอบคนที่อะไรนะฮะให้คุณค่าและราศีพิจิกนี้เป็นราศีที่แรงร้อนเร่าเสน่ห์เยอะแต่สำคัญสุนัขห่วงก้างถ้าเขาจะมีใครสักคนหนึ่งแล้วใครก็อย่ามาแหยมสมมติว่าอ้าวเธอมีแฟนได้เป็นแฟนกันฉันก็มีกิ๊กได้เธอมีกิ๊กฉันก็กิ๊กได้ ผมมีกิ๊กได้แต่คุณห้ามกิ๊ก
อ๋อ
เพราะถ้าคุณกิ๊กแล้วคุณจะก๊อกทันทีคุณจะเจอพวกกิ๊กก๊อก
นี่ เออ
นะฮะฉะนั้นราศีนี้เป็นราศีที่บางทีก็เห็นแก่ตัวตรงที่ว่า รักได้ห้ามคนอื่นรักคนอื่นนะครับ
เออ
ราศีพิจิกนั้นเป็นธาตุน้ำจุดสัมผัสของเขาบอกว่านะสำคัญที่สุดเลยนะครับบริเวณอกเลยนะครับชอบความอบอุ่น
อ๋อ
ถ้าเป็นชายราศีพิจิกนะครับ มีสามีราศีพิจิกหรือมีแฟน ค่อยๆบรรจงลากมาซบที่อก นะซบหัวอกกับอกชะนี่
อืม อ๋อ
อกคันตาทันทีเลยนะ
อกชนอก
คุณอารู้สึกคันตา
อ่า
นี่คือเป็นสัญลักษณ์หรือเปล่า
<laughs> ไม่ผมราศีนี้พอดีกำลังนึกถึงอ๋อ
อ๋อจริงเหรอฮะผมก็ไม่รู้ว่าเขาบอกว่าคุณชอบความอบอุ่นผู้หญิงที่ไม่มีอกเลยหรือหน้ากระดานเรียงหนึ่งไม่ควรจะแต่งงานกับคนราศีพิจิกเพราะเขาจะเกลียดมาก
อ๋อ อ๋ออย่างนั้นนะฮะ
นั้นไปทำอกเสีย
<laughs>
หน้ากระดานเรียงหนึ่งรู้จักไหม
รู้จักรู้จักฮะ
คือแบบเห็นผู้หญิงปั๊บนึกว่าผู้ชาย
เขาเรียกว่า
ผู้หญิงสมัยนี้มีสูงแต่ไม่มีอก
เวก้าจอแบน
ถ้าจอแบนเมื่อไหร่แล้วเวก้าแล้วก็ไม่ใช่
ไม่ใช่คู่
คนในอุดมคติของชายราศีพิจิก
อ่าอ๋อ
บริเวณกังการหอมนะครับถ้าคุณจะหอมเขาจำไว้เลยนะครับตรงเนี้ยคอหอยเนี่ย รู้จักคอหอยใช่ไหมฮะ
ครับ
การจูบหรือการหอมที่คอหอยเนี่ยจุดเนี้ยจะทำให้ราศีพิจิก
<chuckles>
เหมือนเจอผี
โอ
ไม่
้
กำลังนึกว่าจะตั้งท่าเข้าไปไงคะจูบคอหอย <chuckles>
คุณเบาๆหมอต้อเข้าใจไหมฮะเราต้องป้อๆแบบเบา
ก็ เริ่มจากอกแล้วก็ขึ้นไปถึง
อ๋อ
ๆเริ่มจากอกแล้วก็
คอหอย นี่ผม
อีกอันหนึ่งที่จุดยุทธศาสตร์ของราศีพิจิกคือราศีพิจิกยังไงก็ตามแต่นะครับการคลึงเคล้าที่บริเวณก้นตั้งแต่สะโพกไป
ครับ อืม
ผู้ชายถ้าสมมติว่าผู้ชายราศีพิจิก
ค่ะ
นะครับมีแฟนราศีอะไรก็ตาม ถ้าผู้หญิงราศีอื่นที่แต่งกับผู้ชายต้องรู้จักเลยว่าเขาชอบให้คุณคลึงเคล้า
อืม
เขาจะรู้สึกว่าการสัมผัสด้วยการคลึงเคล้าเนี่ยเป็นการเร่งดาวศุกร์ราศีพิจิกมีดาวศุกร์อยู่2จุดคืออกกับก้น
อืม อืม
อะไรที่มันเนินๆคือเป็นราศีพิจิกชอบ
โอ้
ราศีสุดท้ายนะครับเป็นราศีธนู จุดสัมผัสพิเศษอยู่ที่ไหนก็เลิกบอกกันนะครับการลูบไล้และการลูบไล้นะครับบริเวณตั้งแต่นะครับใต้เนี่ยนะครับใต้ราวอกหรือใต้จักแร้มาเรื่อยๆเนี่ยการลูบนะคุณ
อืม
นะลูบนะฮะ
รูปเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ลูบเอามือสัมผัสลูบๆไปเรื่อยๆและขอการสัมผัสของการหอมเป็นพิเศษตั้งแต่เหนือสะดือจนกระทั่งใต้สะดือไปไม่เกินคืบ
อ่า
อ๋อเหรอคะ
คุณอาร์ตลองวัดดู
โอ้โหผมก็พอดีแล้วฮะ
โอ้
นะเขาบอกว่าเป็นจุดที่
<laughs>
โอ้โห
ลักษณะของดวงดาวแห่งการสัมผัสที่ลงตัวของจุดเซ็ก
นี่
จุดสัมผัสแห่งเซ็กแล้วก็ถ้าเป็นผู้หญิงนะครับราศีธนูผู้หญิงเนี่ย ที่สำคัญที่สุดจำไว้เลยว่ากอดเขาตลอดเวลาที่คุณจะรู้สึกว่าเขานอน
อืม
เซ็กไม่ใช่สิ่งสกปรก
อืม
อืม
การมีเซ็กนั้นเป็นสิ่งที่สวยงามถ้าเรามีกับคนที่เราอะไรนะครับมีความผูกพันทางจิตใจ มีความพร้อม เซ็กไม่ใช่สิ่งที่บังคับ และไม่ใช่สิ่งที่ฝืนใจถ้าคุณ change เกียร์เสียก่อน
อืม
หรือเริ่ม introduction
อืม
ค่ะ
เสียก่อนแล้วครอบครัวจะลงตัว ท่าทีลีลาของชีวิต เป็นสิ่งที่เปิดเผยกันได้ในยุคปัจจุบันเพราะสังคมมันกว้างขึ้น
ครับ
อืม
ผู้หญิงไทยบางครั้งความต้องการอะไรไม่กล้าพูดปนจุดบอดของครอบครัว ผู้ชายไทยที่แย่คือบางครั้งไม่ได้ดูแลใส่ใจเลยว่าควรจะถามเขาความรู้สึกบ้างเหตุเกิดที่เซ็กไม่สมดุลเพราะต่างคนต่างเป็นเตมีใบต่างคนต่างรู้สึกไม่รู้ใครจะเริ่มก่อน
อืม
อยากจะบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่สิ่งน่าอาย
อืม
เรื่องนี้เป็นเรื่องของความเข้มแข็งสถาบันครอบครัวคุณอย่ามีปัญหาอย่าล้างและลูกคุณมีปัญหาเพราะเหตุเกิดที่เซ็กไม่สมดุลเพราะทุกอย่างปรับปรุงได้
อื ม
ค่ะ
เทคนิคเรียนได้
อืม
ถูกไหมฮะแต่การเปลี่ยนแปลงคู่นั้นทำให้เกิดอะไรบอบช้ำกับลูก
ครับ แล้วอีก
ปีใหม่ปีนี้ปีลิงแล้ว
อ่ะ ครับ
คุณหมอหยงมีข้อแนะนำอะไรพิเศษกับคู่แต่งงานไหมคะว่ากำลังจะเข้ากำลังจะข้ามจริงๆยังไม่ถึงเนาะยังเป็นปีลิง
ข้ามปี อีก2 วันนะครับแต่เอาเป็นว่าเรามา
อีก2 วันเนี่ย
Happy New Year สวัสดีปีใหม่ว่าปีละกานั้นเป็นปีของการแต่งงานที่ดีนะครับ
ไป ค่ะ ปีละกาเนี่ย น่าจะเสริมกันยังไงในคู่รัก
ฉะนั้น เราอยากจะบอกว่า
ให้เข้ากัน
คนที่มีคู่ครองที่มีความรัก แม้ว่าจะครองรักมาถึง10 ปีแล้ว20 ปีแล้วก็ตามจงมีความรู้สึกว่าจงรักให้มั่นคงและยืนยงเสมอ
อืม
คิดในสิ่งที่ดีเมื่อคุณมีปัญหากับเขา
อืม ค่ะ
คิดถึงความงดงามในวันก่อนมากกว่าคิดหน้าตายนางยักษ์ตอนที่คุณทะเลาะ
<laughs> ครับ
อย่าไปคิดตรงประเดี๋ยวนั้นต้องคิดในอดีตอย่าทบทวนมากกันและอย่าลำเลิกมากครอบครัวที่หย่าร้างกันมากไม่อยู่ด้วยกันเพราะผู้หญิงมักจะเป็นคนจำมาก detail เยอะและเมื่อโมโหจะออกมาประเภท dialogue ไม่จำกัดจำนวน
เออ
คือสคริปต์มาเลยไม่ต้องเขียน
นี่จริง
<chuckles> แล้วผู้ชาย
นะครับ ส่วนผู้ชายเหมือนกันนะครับในขณะที่คุณมีความรักนั้นคุณต้องเข้าใจว่าหัวอกเขาหัวอกเราคุณจะต้องจำไว้เลยว่าเมื่อคุณเป็นเจ้าของเขารักคุณ 100% เมื่อวันแต่งงาน 100% ของเขาจะลดลงด้วยความธรรมชาติของผู้ชายทันทีแต่ผู้หญิงก็ปรับตัวไม่ทันครับฉะนั้นคุณควรจะให้ความเสมอหรือความแบบค่อยๆปรับตัว
ครับ
นะครับผู้ชายพอเจอผู้หญิงปั๊บปิ๊งปั๊บรักเลย100ต้องได้มาเป็นคู่
อืม
มีความต้องการทันทีแต่ผู้หญิงเก็บรายละเอียดก่อนเก็บรายละเอียดก่อนจนมั่นใจว่าอบอุ่นรักเมื่อบอกว่ารักหรือมีอะไรกันเนี่ยต้องรู้ว่าตัวเองรักแล้วนะ
อืม
ฉะนั้นผู้หญิงจะยอมก็ต่อเมื่อรู้สึกว่ายอมรับเขาเป็นเจ้าของ
อืม
รักเต็มร้อยวันนั้น
อืม
แต่หลังจากวันนั้นไปผู้หญิงก็ยังเต็มร้อยตลอด
อืม
แต่ผู้ชายมันจะลดลงไปด้วยธรรมชาติซึ่งอยากจะเตือนนิดนึงนะครับว่าความรักจะไม่มีปัญหาอุปสรรคถ้าเราเข้าใจสัจธรรมว่าทุกอย่างเนี่ยมันมีความเคลื่อนไหวแต่อย่าเอาความเคลื่อนไหวหรือความเปลี่ยนแปลงตรงนั้นมาวัดความรู้สึกของเขาทั้งหมดเพราะมันเป็นธรรมชาตินะครับถ้าเข้าใจธรรมชาติคุณจะเข้าใจว่าความรักนี้สนุก
ค่ะ
อืม
แล้วปีนี้ปีไก่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
คุณจะบินก็ได้ นะฮะคุณจะบินขึ้นไปอยู่บนหลังคาและคุณก็รับรองว่าเซ็กไม่เสื่อมไม่เป็นนกขมิ้นเพราะคุณสามารถที่ออกกำลังกายตั้งแต่ตอนเช้า
ครับ อืม อืม ครับ
และจำไว้นะฮะการออกกำลังกายที่ดีที่สุดนี่คือการที่จะมีความสัมพันธ์ด้านเซ็ก
อืม
เพราะว่าแน่นอนเป็นการหายใจให้กันและกันและเป็นการสมานฉันท์สองให้เป็นหนึ่ง
ครับ
นะครับฉะนั้นสิ่งที่อยากจะฝากคุณผู้ชมที่สุดมากตรงนี้คือหนุ่มสาวที่เพิ่งรักกัน เพิ่งยังไม่ใช่คิดว่าเนื้อคู่อยากจะบอกว่าให้ดูให้เยอะนิดหนึ่งสมัยนี้รัก ATM มีเยอะ นะครับ
ATM เป็นไงครับ
คือรักเสียบปั๊บกดปุ๊บเจอปุ๊บแทงเลย
อ๋อ อ่า
เราจะชูรักให้ดี
ครับ
เราก็ต้องมีวิธีการเติมรสชาติให้ดีก็ต้องรู้ว่าราศีไหนต้องการอะไร
อืม ครับ
ไม่งมงายแต่เป็นเคล็ดลับเป็นแผนที่ชีวิตที่ทำให้รักของคุณลงตัว
ค่ะ
ก็ happy ความรักแล้วก็เซ็กส์นะครับในปีระกาที่จะมาถึงนี้ช่วงนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์หมอหยองเป็นอย่างสูงนะครับ
ขอบคุณครับคุณอาร์ตครับขอบคุณ
เอา
ขอบคุณ
หมอต้อ
เคล็ด
ค่ะ
ครับ
ที่ไม่ลับมาฝากกับพวกเรานะฮะอย่างดีมากเลย